ฉลองครบรอบ สี่ ปี Free Fire ครั้งแรกของ Top Up รับ skin สุดคุ้ม คาตานะแทสเมทัลิกเพียงเติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ระยะเวลากิจกรรม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ เอเดี๋ยวแลกกระเป๋าสามก่อน
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนฟันมีคนฟัน
เอาเหี้ยแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายผมเนี่ยเอ้ยฟันเหรอเอาย่อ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 พี่เขาย่อ
เขาดัก stream เราเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เออดัก stream สิ
เอาขามาขามาเอามีขาป่ะมีขาป่ะ
<laughs> ไถไถของไอ้เหี้ย <laughs> อะไรทำอะไรอะ
กำลังให้หัวใจไง
ดัก stream มามันต้องงี้ดิเฮ้ยเออ
รู้เหมือนกันเข้ามาจากไหนไง
พี่ดีดไปแล้วพี่ดีดพี่ดีดดีดไปหอเก็บเครื่องบิน
ไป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 ตามพี่มาน้องตามพี่มาแล้วพี่พาไป
วางกับระเบิดแบ็คมามามาปุ๊บมึงวางกับระเบิดเลยเอาที่มึงเป๊ะๆมีปะ
ผมมีการระเบิดป่าวะมานี่นี่ดู
เฮ้ย เอาเอาที่เอาที่ที่มึงลงเป๊ะๆเลยอ่ะ
พี่ ไม่มีพี่ไม่มี
โอ้ยใช้หมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หาก่อน
<laughs> เฮ้ยคนคนแบ็คคนคน
ไอ้มีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้า
ไปไม่หมด
ขอแลกปืนก่อน
ก็มัน
เฮ้ยวงอีกแล้วเหรอพี่วงอีกแล้ว
แบ็คเจอแล้ว หูยเยี่ยมันตั้งไอ้วอลใส่กันเยอะมากอ่ะ
พี่เพื่อนเราอยู่ข้างหลังนี่ว่ะอ๋อพี่กู
เฮ้ย โคโน่กู <laughs> กูเบิกโคโน่ปุ๊บโดนเลย ไอสัตว์เอ้ยแม่งโดดเลยโคโน่ตัวเองไอสัตว์แม่งก็กระโดดเลยเลยโคโน่ตัวเอง
มีเหรียญป่ะมีเหรียญไหมอยากชุบพี่วินเหรียญน่ะเหรียญน่ะขอเหรียญหน่อยเหรียญเฮ้ยเหรียญ
มึงจะไปชุบพี่ไหมเนี่ย
มันมีสองเหรียญเอง
พี่คิดถึงบ้านเกิดวะ ไอ้น้องเอาเหรียญมาน้อง
เหรียญเหรียญน่ะเหรียญน่ะเหรียญจะได้ชุบพี่ชายอ่ะ เหรียญ นู่นน่ะพี่ชายอยู่บนสวรรค์น่ะนู่นน่ะพี่ชายอยู่บนสวรรค์น่ะอยากได้กลับมา
เออชุบชุบอ่ะชุบอ่ะเหรียญเหรียญเหรียญเออ
ชุบชุบชุบเหรียญน่ะเหรียญ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ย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 อยากได้เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอยากได้เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะมาเก็บแบ็ค
เนี่ยเนี่ย
เออ
มีเปล่า
เอามามามา
มีเปล่า เร็วอยู่อ้านั่นแหละกูไปแล้วเฮ้ยมีคนยิง
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยิงอะไรกันน่ะ
แปะสวย
ไปเอา
เฮ้ยเขาจะรัดมึงนะเขาจะเขาซ้ำอ่ะ
อ่ะ ผมไม่สนใจสนใจพี่ชายกูคนเดียว
หรือ หรือมึงเป็นคนรัดเขา ไอ้เหี้ย กูว่าแบบนี้มันไม่น่าปล่อยอ่ะไม่ใช่หรอมึงมึงมึงไม่ใช่คนอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่สองศพนั่นเลยพี่ชายได้
โอ้ พระเจ้าช่วยผมแล้วขอบคุณครับ
เย้โอ้โหแทบแตก
<laughs> ดีใจไง <laughs> มีคนอยู่โรงพยาบาล ดาวหนึ่ง
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีข้างล่างมี
โรงพยาบาลดาวหนึ่ง ยิงได้ปะ สวยพี่ครบอยู่เฮ้ยเฮียเอ้ย
พี่พี่ พี่โอ้โห
ครบไม่ได้แล้วครบไม่ได้แล้วมันอยู่หลังหิน
มันจะตายแล้วพี่
พี่กันซ้ายไปก่อน ดูมันอยู่มันจะโผล่ตอนไหนไม่รู้ พี่มีไอวอลเยอะอยู่สิบลูกเก้าลูก
สิบสองคนดูพี่ ผมว่าปืนพี่น่าจะแรงแล้วล่ะ
ทำไมเป็นครูที่อยู่รอดวะ
สิบสองคนดูพี่ <laughs> เออไอ้ตีมันก็ช่วยพี่เอาเหรียญให้ผมผมชุบชุบผมก็ชุบชุบชุบปุ๊บแล้วผมก็แล้วผมก็ตายคนที่ช่วยเหลือพี่ทุกคนตายหมด
ทำไมต้องเป็นครูด้วยวะ ไอ้เหี้ย กูมันจะก๊อตไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยพระเจ้าเลือกกูแล้วแบ็ค
เฮ้ย ใช่เหรอพระเจ้าเลือกพี่เหรอ
พระเจ้าได้เลือกกูแล้ว
เยอะเป็นไงไอ้บอพี่ผมเยอะครับพี่ผมอ่ะพระเจ้าเขาเลือกเลยแล้วเป็นไงพระเจ้าเขาเลือกไว้แล้ว
โอ้โหยังไม่อยู่ในวงอีกเหรอ
โอ้โห พระเจ้าไงพระเจ้าเป็นไงเออเนี่ยยิงยิงซ้ายได้ยิงซ้ายได้เนี่ยซ้ายซ้ายเนี่ยซ้ายบนเนี่ยยิงได้เนี่ยหัวมันโผล่เลยพี่
ไหน
นะหัวมันโผล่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 นะ
ตรงไหน
ไม่เห็นมันกันนี่ไงนี่สองตัวเลยนี่ไง เฮ้ยมันมันไม่โยนมาตรงนี้หรอกพี่มันไม่โยนมาตรงนี้หรอกเดี๋ยวผม เอออย่าให้มันเหลือรอดตีนึงพี่พี่ต้องพี่ต้องเอาไอตัวเป็นตีพี่เออนั่นแหละพี่สวยสวยมันยิงกันอยู่พี่ยิงอยู่ยิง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 เออสามสามสี่สามเออพระเจ้าเรียกเอ้ยเล่นหนึ่งหนึ่งแล้วพี่ มันอยู่ไหนวะอีกตัวนึงไม่รู้นะเอ้ยอยู่ข้างบนเลยเฮ้ยเฮ้ย เย้ย พี่ชายเฮ้ยนี่พระเจ้าเลือกพี่กูมาเป็นไง
พระเจ้าได้เลือกกูแล้วอ้าตายไส้สัตว์
ไง พี่กูเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่นอกวงอ่ะแล้วแกจะเอาโคโน่ทำไมเล่า
ก็กูไม่ชาร์จมันไงไอ้เหี้ยเอ้ยขโมยโคโน่กูไอ้เหี้ยจอมโจรขโมยโคโน่ไอ้สัตว์
เฮีย เฮียพระเจ้ากูเลือกใครมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคโน่โดนหลอยโดนหลอยโคโน่
เยอะเยอะ
ไอ้เหี้ย อะไรคือ จี พี ไปถึงใครวะเนี่ย
เดี๋ยว
ฮัลโหลครับ
เอ่อเออผม
ครับผม
พี่พี่วินเหรอ
เปลี่ยน skill ก่อนนะพี่ชาย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แบบ
เฮ้ยพี่
พี่เองครับพี่เอง
เอากุ้งก้อนพี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นทีไม่ต้องให้ผมจะเจอพี่ผมอ่ะ
เอ่อ skill เป็นตัวนี้
กูเตะมันออกแล้ว
โอเค
กูเตะมันออกแล้ว
อะไรพี่
แฟนคลับมาสุดยอดของกูเออเอาเข้ามาปุ๊บพี่พี่วินเหรอครับ ใช่ใช่ครับเฮ้ยพี่พี่ กูเตะเลย กูเตะทันที
เออขนาดนั้นเลยเหรอ
โวยวายเกิน ไอ้ แต่น้ำใสว่ะสวยว่ะ
น้ำแข็งใสนะ
สวยอยู่นะน้ำใสอยู่
น้ำแข็งใสอ๋อได้เลยได้เลยเฮ้ยมุกนี้ได้อยู่ผ่าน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 
เอ อ ถ้ากูไม่พูดอะไรนะกูไม่ต้องต่อ
ผ่านไงก็ผ่านไง
อ่าโอเคผ่าน
เย้ โอเคพอใจละ
อุ้ยไม่ไหวแล้วเสี้ยนวะครบเลยน้องชายเฮ้ยแบ็คระวัง บาเลตเหรอหรือคา
ไม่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 น่าจะขา พี่เข้าวงให้ได้นะ พี่
มันจะสู้โคโน่พี่ได้ไงไอ้หนูเอ้ยบ้าบอวะ
บวกกันตรงนั้นผมผมผม น้องหนึ่งน้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
พี่ไม่เข้าใจว่ะเอ้ยลิง เยียบว่ะ เออ บนยิงอีกแบ็ค แม่งแปลงเป็นลิงทั้งสองคนเลยไอ้เวนกูสู้กับลิงอยู่สองตัวแบ็คเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ไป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 ชูพี่ไปชูพี่มาไป
ได้อะไร
อยู่ไปอยู่ดิอยู่ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบโอ้โห
ขังไอ้บอล แบ็คระวัง เก็บของแป๊บ ตรงนี้มีคนปะเนี่ย เห็นแป๊บๆว่าเป็นคนปะเนี่ย
ตรงนี้พี่ตรงผมตรงผม มีมีมีของเยอะมาก
แม่งเอ้ยกูมาเจอคน กูก็นึกว่ากล่องศพไอ้เหี้ยกูเห็นแวบๆแม่งอยู่ใต้ต้นไม้ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หานี่ก่อนดีกว่าหาแลกของก่อนนะโอ้เหรียญเดียวโอ้แลกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออไม่ต่างกันเลย
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย ตังก็ไม่มี
เฮ้ยเครื่องบินสองอันแข่งพี่เครื่องบินแข่งกันเครื่องบินแข่งกันพี่
เฮ้ยเฮ้ยแสงแสงว่ะ แสงเย็ดเย็ดเย็ด
สายสายสายแทงแทงเอ็ดเอ็ด
เรียบร้อยอ่ะอ่ะฮะ
เข้าใจพี่เข้าใจ
โอ้เข้าใจอ๋อเข้าใจเข้าใจคือคือเข้าใจแล้วหายโอเคโอเค
เฮ้ย หายไปเลยคือแบบหมดภารกิจแล้ว
เฮียแบ็ค
เฮ้ยเฮ้ย
พระเจ้ามาหาเราแล้วเราต้องไปหาพระเจ้า
ฮะ
เชื่อพี่เชื่อพี่รอบรอบนี้ยังไงก็รอดว่ะจริงมันจะบาปขนาดนั้นจริงเหรอวะ
ไอ้ โอ้
มึงคิดว่ามึงจะบาปขนาดนั้น
เฮ้ย ไม่ใช่เอาจริงดิ
แต่มึงคิดว่ามึงบาปมึงลงไปเลย ไม่คิดเลยไม่คิดอะไรเลยเหรอ
เฮ้ยพี่พี่วงวงวงแรง
แบ็ค มึงต้องเออเออมึงเข้ามาได้อยู่หรอมั้งเอ้ยแบ็คพระเจ้าพระเจ้ามา
เชี่ยวงโคตรแรงเลยโอ้
พระเจ้ามา
ทำเหี้ยนี่สัตว์
พระเจ้ามาแบ็ค
เฮ้ย เย้ยวงก็จะตายเล่นตัวมันก็ยังมา
เต้ เอาละเราแยกทางกันตรงนี้แบ็คกูจะจอดรถรอพระเจ้าตรงนี้แหละ เอาแบ็คมึงมึงมึงอยู่สักที่หนึ่งอ่ะมึงยืนนิ่งๆเลยสักที่หนึ่งอ่ะกูจะนั่งรอพระเจ้าตรงนี้แหละ นั่นแหละเดี๋ยวนั่นก็ได้ห้ามหลบเลยห้ามหลบนะเฮ้ย
ไปหลบไปหลบไปหลบ โอ้มันไม่กล้าพี่มันไม่กล้ามันไม่กล้า
ใช่ โอ้ยอะไรแล้วคือแบบเขาเห็นความดีในตัวเราแล้วไง
แม่งโดนสองสามครั้งมันควรจะดีแล้วล่ะ
แล้วไปชุบพี่ไป ทำอะไรที่ดีไป
ทุบตรงไหน
นั่นไง
ทุบตรงไหน
ซ้ายไง
ไป
ซูเปอร์มาร์เก็ตไงก่อนที่วงจะบีบไปตอนนี้แหละ
หลบหลบ ไปเลย ได้พี่ต้องรอดเดี๋ยวผมตายนอกวงเอง
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวงแรงขนาดนี้พี่
เฮ้ยมันแป๊บเดียวเดี๋ยววิ่งขึ้นมาแป๊บเดียวเอง เฮ้ยรอดรอดรอดโอ้ย
โอ้ยรอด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 
เก็บ มึงแลกมาเลยโดนเดนเดนนั่นแลกมาเลย
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
กูว่ากู
เย้
กูว่ามึงจะตายขนาดนั้นนะกูว่ากูเข้าวงเลย
เฮ้ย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 
แบ็คไม่มียาเออ
เฮ้ยอย่าปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ไม่ทัน เฮ้ย
ไอ้เหี้ย คนตายได้อยู่คนชุดได้ไปโลกหน้าเหี้ย
เป็นไงเลือดพี่ไม่มีนะพี่ผมว่าตายยังไงก็ตายถ้าพี่ไป
ตายไม่ไม่เอาดีกว่าเหี้ยไม่น่าไหวอ่ะ
แล้วดีกว่าไอ้อะไรวะเนี่ย
อยู่ดีๆแท้ๆเอาไปเล่นทำไมน้องไปเล่นวงเหรอไปเล่นวงเหรอเนี่ยคุยไปอยู่ไปความหวังหมู่บ้านอะไรอีกแล้วเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาพี่ก็ได้เล่นไงพี่ได้เล่นให้คนดูได้ดูไงโชว์สเต็ปโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เดี๋ยว รู้สึกว่าจะโชว์หลายตาแล้วนะ
<laughs>